เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้นะคะก็จะมาพบกับคุณครูนะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการวิจารณ์ตัวละครใช่ไหมคะคุณครูนัดนักเรียนบอกว่าอะไรคะบอกว่า เมื่อวันศุกร์ใช่ไหมคะให้นักเรียนไปทำไมคะไปเลือกตัวละครที่นักเรียนชื่นชอบนะคะจากเรื่องพระอภัยมณีนะคะการผจญภัยของสุดสาครมาใช่ไหมคะอ่าแล้วทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนนำตัวละครที่ชื่นชอบนั้นมาวิจารณ์กันในวันนี้นะคะเอาทีนี้ให้นักเรียนนะคะเอาสมุดขึ้นมานะคะแล้วก็เขียนวันที่ลงไปนะคะเขียนวันที่สิบเสร็จแล้วนะคะก่อนที่เราจะมาวิจารณ์ตัวละครกันนะคะเราก็ต้องมาดูว่าความหมายของคำว่าวิจารณ์นะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะอ่ามาดูความหมายของคำว่าวิจารณ์กันนะคะ การวิจารณ์ก็คือการแสดงความคิดเห็นนะคะติชมมีทั้งแง่บวกและก็แง่ลบนะคะหรือสร้างสรรค์และทำลายนะคะนี่คือความหมายของคำว่าวิจารณ์นะคะให้นักเรียนจดลงไปในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะทีนี้เมื่อนักเรียนจดเสร็จแล้วนะคะเรามาดูนะคะในใบงานนะคะใบงานใบนี้นะคะใบงานวันที่ใบที่สิบเอ็ดนะคะของวันที่สิบเก้ากรกฎาคมรู้สึกว่าในใบงานคุณครูจะพิมพ์ผิดเป็นวันที่สิบแปดนะคะให้นักเรียนแก้เป็นวันที่สิบเก้านะลูกนะ ส่วนใบงานมันใบที่สิบซึ่งมันเป็นของวันเสาร์ที่ไม่ได้ให้เรียนนะคะเดี๋ยวนักเรียนเก็บไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวคุณครูจะมาเก็บตกนะคะเมื่อสอนหน่วยนี้จบคุณครูจะมาสอนใบงานที่สิบให้ทีหลังนะคะอ่าทีนี้เรามาดูนะคะใบงานที่สิบเอ็ดการวิจารณ์ตัวละครนะคะคุณครูบอกว่าให้นักเรียนเลือกตัวละครที่นักเรียนชอบมาคนละหนึ่งชื่อใช่ไหมคะตัวละครในเรื่องของพระอภัยมณีการผจญภัยของสุดสาครมีอะไรบ้างคะอ่านะคะก็มีสุดสาครมีนางเงือกใช่ไหมคะมีม้านิลมังกรแล้วก็มีอันนี้มันบังนะตรงนี้มันมันไม่หายคุณครูออกแล้วมันก็ไม่หายเนาะก็คือพระอภัยมณีนะคะให้นักเรียนเลือกมาหนึ่งตัวละครนะคะพอเลือกมาหนึ่งตัวละครแล้วนะคะเราก็มาแสดงความคิดเห็นในเรื่องของด้านที่ดีกับในด้านที่ไม่ดีใช่ไหมคะอ่าทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะตัวละครตัวแรกนะคะให้นักเรียนเลือกมาหนึ่งตัวนะแต่คุณครูจะพานักเรียนวิจารณ์ทุกตัวละครนะคะในเรื่องนี้แต่นักเรียนเลือกแค่มาหนึ่งตัวเท่านั้นเรามาดูตัวแรกคืออะไรคะสุดสาครเป็นไงคะน่ารักไหมคะสุดสาครสุดสาครนะคะในด้านที่ดีของสุดสาครคือเขาเป็นเด็กที่ยังไงคะ เป็นเด็กที่มีความกล้าหาญนะคะมีความกตัญญูนะคะแสดงถึงนะคะในที่บทกลอนได้บรรยายไว้ว่าทำไมคะเออเขาเป็น เขาเป็นคนที่มีกล้าหาญก็คืออะไรคะ ในเรื่องของการที่เขาไปปราบม้านิลมังกรใช่ไหมคะ จนได้มาเป็นพาหนะคู่ใจ แล้วก็กล้าหาญที่จะเดินทางไปหาพระบิดาคนเดียวนะคะ คือไปตามหาพระอภัยมณีนั่นเองนะคะ อ่า อายุแค่เก้าขวบเอง แต่มีความกล้าหาญนะคะ ไม่กลัวนะคะ แล้วก็กตัญญูนะคะ ต่อผู้มีพระคุณทั้งพระฤาษีแล้วก็ทั้งมารดาแล้วก็พระอภัยมณีนะคะ ที่เขาจะเดินทางไปตามหาพ่อนะคะ หาพระบิดาก็คือเขาก็มีความกตัญญูด้วยนะคะ นี่คือด้านดีของสุดสาคร แล้วเขาก็ยังเป็นคนที่ทำไมคะ อ่า ว่านอนสอนง่าย เป็นเด็กฉลาดนะคะ เป็นคนที่มีความเมตตา มีน้ำใจนะคะ สุดสาครนะคะ ทีนี้ไปดูในด้านที่ไม่ดีของสุดสาครกันบ้างนะคะ อะไรเอ่ยคะ ด้านที่ไม่ดีของสุดสาคร สุดสาครก็เป็นคนมีเมตตานะคะ ข้อด้อยของคนที่มีเมตตาคืออะไรคะ เป็นคนที่เชื่อคนง่ายใช่ไหมคะ เพราะมีเมตตามากเกินไปนะคะ ก็เลยทำให้โดนชีเปลือยเนี่ยหลอกจนตกลงไปในเหวเลยนะคะ ในตอนที่ มีคำกลอนว่าบัดเดี่ยวดังงังเหงวังเวงแววใช่ไหมที่พระฤาษีได้ไปช่วยนะคะ นี่คือในด้านที่ไม่ดีของสุดสาคร ถ้าใครเลือกตัวละครสุดสาครที่จะวิจารณ์ก็เขียนตามประมาณนี้นะคะ หรือนักเรียนจะเขียนเพิ่มไปที่นักเรียนเห็นตามความรู้สึกนึกคิดของนักเรียนนะคะ ต่อไปนะคะ ไปดูตัวละครที่สองกันนะคะ ที่เรานำมาวิจารณ์ในวันนี้คือใครคะ ถ้าใครเลือกม้านิลมังกรนะคะ ม้านิลมังกรเป็นตัวละครที่เป็นสัตว์ใช่ไหมคะ ในด้านดีของม้านิลมังกรก็คือเป็นยังไงคะ เป็นตัวละครที่มีฤทธิ์มากนะคะ จงรักภักดีต่อสุดสาครนะคะ มีรูปร่างที่งดงามนะคะ ส่วนในด้านที่ไม่ดีนักเรียนคิดว่ายังไงบ้างคะ อ่า คุณครูคิดว่าในด้านที่ไม่ดีคือม้านิลมังกรเป็นตัวละครสัตว์ที่ดุร้ายนั่นเองนะคะ ก่อนหน้าที่สุดสาครจะไปจับมานะคะ ก็เป็นสัตว์ที่ดุร้ายที่อยู่ในมหาสมุทรนะคะ ถ้าใครที่ไม่ใช่เจ้านายเขานะคะ ไปใกล้เขานะคะ เขาก็จะ อ่า ดุร้ายนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ อีกตัวละครหนึ่งคืออะไรคะ เป็นตัวละครเอกของเรื่องเลย รูปหล่อขนาดนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากพระอภัยมณีใช่ไหมคะ พระอภัยมณีนะคะ ในด้านดีของพระอภัยมณี ความรู้สึกของนักเรียนที่มีต่อตัวละครพระอภัยมณีมีอะไรคะ อ่า เป็นคนที่มีจิตใจเมตตานะคะ อ่า มีรูปร่างงดงาม จิตใจดี มีเมตตา รักในเสียงดนตรีนะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบนะคะ พระอภัยมณีรับผิดชอบยังไงคะ อ่า มีอยู่ตอนหนึ่งนะคะ ที่เช่นพระอภัยมณีเนี่ยนะคะ ไป ไป อ่า มีความสัมพันธ์กับนางผีเสื้อสมุทรนะคะ นางผีเสื้อสมุทรนี้หลงรักพระอภัยมณีใช่ไหม แล้วก็ไป เขาเรียกอะไร ไปอุ้มพระอภัยมณีมาเลยนะคะ ไปเสกคาถาเป่ามนต์ใส่พระอภัยมณี แล้วก็อุ้มมาอยู่ในถ้ำด้วยเลยนะคะ ก็อยู่ด้วยกันมาจนมีลูกชายหนึ่งคนคือสินสมุทรนะคะ พระอภัยมณีก็รู้ความจริงมาตลอดว่าทำไมคะ ว่าเป็นนางยักษ์ แต่พระอภัยมณีก็ทำไมคะ มีความอดทน แล้วก็มีความรับผิดชอบนะคะ ต่อ ต่อสินสมุทรนะคะ ที่เป็น เป็นลูกของ นางผีเสื้อสมุทรกับพระอภัยมณีนะคะ ก็ไม่ทอดทิ้งนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้ชายที่มีความรับผิดชอบถึงแม้ว่านางยักษ์จะเป็นคนไปลักพาตัวมานะคะ ก็ไม่ทำลายน้ำใจของนางยักษ์นะคะ จนพระอภัยมันจนสินสมุทรเติบใหญ่ขึ้นมานะคะ รู้ความจริงว่าแม่เป็นยักษ์สงสารพ่อก็เลยบอกให้พ่อหนีนะคะ ก็เลยถึงจะได้ไปเจอกับนางเงือก นางเงือกเป็นคนพาหนี แล้วก็หนีมาที่เกาะแก้วพิสดารใช่ไหมคะอ่ะอันนี้ในด้านที่ดี ต่อมามาดูในด้านที่ไม่ดีของพระอภัยมณีบ้างมีอะไร อ่ะผู้ชายที่มีรูปร่างงดงามมีจิตใจเมตตานะคะ พระอภัยมณีก็คือ ข้อเสียก็คือคนที่มีจิตใจเมตตาคือเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวนะคะ ไม่มั่นคงเจ้าชู้นะคะ โลเลนะคะ มีภรรยาหลายคน อันนี้คือด้านไม่ดีของพระอภัยมณีนะคะอ่าทีนี้ต่อไปนะคะ ตัวละครนะคะ ไปดูใครคะคนนี้ นางเงือกใช่ไหมคะอ่าตัวละครด้านดีของนางเงือกก็คือเป็นผู้หญิงที่เป็นไงคะ เป็นตัวละครที่จิตใจดีมีความเมตตานะคะ แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อความรัก ก็คือซื่อสัตย์ในความรักต่อพระอภัยมณีนั่นเองนะคะ รอพระอภัยมณีนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาไหม แต่ก็ ตั้งหน้าตั้งตารอนะคะ นี่คือข้อดีของนางเงือกนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีความอดทนนะ นักเรียนใส่เพิ่มไปก็ได้เนาะ ต่อไปนะคะ ในด้านที่ไม่ดีนะคะ ด้านที่ไม่ดีนางเงือกนะคะ เป็นตัวละครที่อ่อนแอนะคะ จิตใจอ่อนไหว ปล่อยให้ตนเองเนี่ยรักกับพระอภัยมณีใช่ไหมคะ อันนี้เป็นคือในด้านที่ไม่ดีนะคะ ฉะนั้น อ่าส่วนด้านดีเนี่ยก็คือเมื่อกี้มีความเมตตานะ ไม่ไม่ได้อ่อนไหวนะ ถ้าอ่อนไหวก็คือเป็น ในข้อที่ไม่ดีของนางเงือกนะคะ ก็คือปล่อยให้ตัวเองรักกับพระอภัยมณีทั้งที่รู้ว่าพระอภัยมณีเนี่ยไม่ไม่ได้อยู่ที่เกาะแก้วพิสดารนี้นะคะ อาจจะต้องไปแน่ๆแต่นางเงือกก็ปล่อยใจให้รักกับพระอภัยมณีจนเกิดเป็นเรื่องราวมากมายที่เกาะแก้วพิสดารนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการวิจารณ์ตัวละครนะคะ นักเรียนก็เลือกตัวละครที่นักเรียนชอบใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูมีภาพนี้มาฝากด้วย ภาพนี้นะคะ ไม่ไม่ได้อยู่ในตอนนี้ ไม่ได้อยู่ในตอนของการผจญภัยของสุดสาครนะคะ เขาชื่อใครคะเนี่ย เขามีเขี้ยวด้วย ร่างกายกำยำนะคะ ดูมีพละกำลัง ดูเข้มแข็งอดทนนะ เขาชื่อสินสมุทรนะคะ เป็นพี่ชายต่างมารดา อ่ะครูเขียนพอยต์ผิด เป็นพี่ชายต่างมารดาของของใครคะ ของสุดสาครก็คือแม่ของเขาก็คือใครคะ ผีเสื้อสมุทรนั่นเองนะคะ อันนี้คือสินสมุทรเห็นไหมคะครูเอามาให้ดูนะคะ นี่คือนางผีเสื้อสมุทรเห็นไหมคะ ตอนนี้คือตอนที่ผีเสื้อสมุทรอะไปทำไมคะ โอ้เนี่ยฟังเสียงปี่แล้วหลับไหลกันหมดเลย ก็ไปแอบอุ้มเอาพระอภัยมณีนะคะ เพราะว่าหลงไหลในเสียงปี่นะคะ แล้วก็เอามาอยู่ในถ้ำด้วยกันจนมีความสัมพันธ์กัน แล้วก็เกิดมีลูกชายหนึ่งคนก็คือสินสมุทรนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือนางผีเสื้อสมุทรนะคะ นางผีเสื้อสมุทรก็คือจะเป็นตอนก่อนหน้าที่จะมามาเจอตอนการผจญภัยของสุดสาคร เพราะว่า สินสมุทรได้เป็นพี่ชายของสุดสาครเนาะโอเคนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้รู้จักกับอะไรคะตัวละครนะคะ ที่ในเรื่องของการผจญภัยของสุดสาคร ให้นักเรียนนำมาแสดงความคิด คือมาแสดงความรู้สึกนึกคิดนะคะ วิจารณ์ในลักษณะของข้อดีในด้านที่ดีของตัวละครและด้านที่ไม่ดีของตัวละครใช่ไหมคะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทำได้กันไหมเอ่ยไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนจะวิจารณ์นะคะเอ่อ เพิ่มจากที่คุณครูอธิบายไปก็ได้นะคะ ไม่ผิดเลยค่ะนะคะ นักเรียน เพราะว่าเขาบอกว่าการวิจารณ์คือการแสดงความรู้สึกนึกคิดนะคะ ทั้งในแง่บวกและแง่ลบนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ในหน่วยของการวิจารณ์ตัวละครในหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม การผจญภัยของสุดสาครนะคะ วันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน